สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่วง The Next Move with Valetax ผมณชานนท์หรือโค้ชนนท์เป็น Educator ประจำโบรกเกอร์ Valetax วันนี้เราจะมาวิเคราะห์สินทรัพย์ในเชิงของ Technical แล้วก็ Fundamental ในสัปดาห์นี้นะครับเราจะมาวิเคราะห์ทั้งหมด สาม สินทรัพย์ด้วยกัน นั่นก็คือทองคำคู่เงิน อี ยู อาร์ ยู เอส ดี และ Bitcoin มุมมองของราคาทองคำในสัปดาห์นี้แนะนำให้รอการเบรกของราคา ถึงแม้เมื่อสัปดาห์ที่แล้วราคาทองคำปิดอยู่ในแดนบวก รอบสวิง Fibo เป็นรอบสวิง Fibo ขาขึ้น แต่ในเชิงของ Technical Trend Line ราคาทองคำสามารถตีได้ทั้ง Trend Line ขาขึ้น แล้วก็ Trend Line ขาลง ซึ่งเกิดในลักษณะรูปแบบของ Triangle ในเชิงของ Fundamental เมื่อสัปดาห์ที่แล้ว ราคาทองคำได้รับแรงกดดันจากตัวเลขดัชนี พี เอ็ม ไอ ที่มีการปรับตัวสูงขึ้น อีกทั้งตัวเลขการจ้างงานนอกภาคการเกษตร หรือข่าว Non-Farm Payrolls ที่ตัวเลขการจ้างงานปรับตัวสูงขึ้นเช่นเดียวกัน จึงส่งผลบวกต่อค่าเงินดอลลาร์ และส่งผลลบต่อตัวของราคาทองคำ แต่เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาประธานเฟดสาขานิวยอร์กนายจอห์นวิลเลียม ได้มีการออกมาแถลงเกี่ยวกับอัตราดอกเบี้ยในเดือนธันวาคม ซึ่งนายจอห์นวิลเลียมให้น้ำหนักไปในทิศทางของการปรับลดอัตราดอกเบี้ย จึงส่งผลลบต่อค่าเงินดอลลาร์ และส่งผลบวกต่อตัวของทองคำนั่นเอง แนวต้านที่สำคัญของราคาทองคำอยู่ที่ สี่พันเก้าสิบห้า หากราคาทองคำสามารถเบรกแนวต้านบริเวณดังกล่าวได้ ทิศทางของราคาทองคำมีแนวโน้มขึ้นต่อได้ ในทิศทางกลับกันแนวรับของราคาทองคำอยู่ที่ สี่พันสามสิบ หากราคาทองคำย่อมาบริเวณแนวรับดังกล่าว และสามารถเบรกต่ำกว่าได้ ทิศทางของราคาทองคำมีแนวโน้มลงต่อได้ครับ มุมมองของราคา อี ยู ในสัปดาห์นี้มีแนวโน้มลงต่อได้ เนื่องมาจากสัปดาห์ที่แล้วนะครับ ราคาของ อี ยู สามารถทำโลต่ำได้อย่างต่อเนื่อง และปิดอยู่ในแดนลบ เราจึงใช้รอบสวิง Fibo ขาลง และ trend line ขาลงในการวัดรอบสวิงราคา ในเชิงของ Fundamental ค่าเงินยูโรได้รับแรงกดดันจากตัวเลขดัชนี พี เอ็ม ไอ ที่มีการปรับตัวลดลง แต่ในทิศทางกลับกันค่าเงินดอลลาร์ได้รับผลบวกจากตัวเลขดัชนี พี เอ็ม ไอ และตัวเลขการจ้างงานนอกภาคการเกษตรที่ปรับตัวสูงขึ้น จึงส่งผลบวกต่อค่าเงินดอลลาร์ เมื่อนำสองค่ามา compare กัน จะส่งผลลบต่อคู่เงินยูโรนั่นเอง แนวต้านที่สำคัญของราคา อี ยู อยู่ที่ หนึ่งจุดหนึ่งห้าสี่ ไปจนถึง หนึ่งจุดหนึ่งห้าเก้า หากราคา อี ยู ขึ้นมาบริเวณแนวต้านดังกล่าว และไม่สามารถปิดสูงกว่าได้ ทิศทางของราคา อี ยู มีแนวโน้มลงต่อได้ครับ มุมมองของราคา Bitcoin ในสัปดาห์นี้มีแนวโน้มลงต่อได้ เนื่องมาจากสัปดาห์ที่แล้วราคา Bitcoin ยังคงทำ low ได้อย่างต่อเนื่อง และสามารถปิดอยู่ในแดนลบ เราจึงใช้รอบสวิง Fibo ขาลง แล้วก็ trend line ขาลงในการวัดรอบสวิงราคา ส่วนในเชิงของ Fundamental ราคา Bitcoin ได้รับแรงกดดันหลังจากที่หุ้นกลุ่มเทคโนโลยี มีการปรับตัวลดลงอย่างต่อเนื่อง เนื่องจากความกังวลของนักลงทุนที่มองว่ามูลค่ามีการสูงเกินจริงนั่นเอง แนวต้านที่สำคัญของราคา Bitcoin อยู่ที่ แปดหมื่นเจ็ดพัน ไปจนถึง เก้าหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย ซึ่งบริเวณดังกล่าวมี Price Action กลับตัวขาลง และเป็นโซน supply อยู่เป็นจำนวนมาก หากราคา Bitcoin ขึ้นมาบริเวณแนวต้านดังกล่าว และไม่สามารถปิดสูงกว่าได้ ทิศทางของราคา Bitcoin มีแนวโน้มลงต่อได้ครับ ในสัปดาห์นี้นะครับ นักลงทุนควรระมัดระวังในวันอังคารที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน เนื่องจากมีการประกาศข่าวเศรษฐกิจที่สำคัญของสหรัฐอเมริกา นั่นก็คือข่าวดัชนี พี เอ็ม ไอ หรือดัชนีราคาผู้ผลิตนั่นเอง ซึ่งข่าวนี้เป็นข่าวที่ใช้ประเมินทิศทางเงินเฟ้อของสหรัฐอเมริกา เพราะฉะนั้นในวันดังกล่าว นักลงทุนควรปรับขนาดไซส์พอร์ต เพื่อลดสภาวะความผันผวนของตลาดนั่นเอง มุมมองในการวิเคราะห์ตลาดทั้งหมดนะครับ เป็นเพียงการวิเคราะห์เบื้องต้นนะครับ ในเชิงของ Technical แล้วก็ Fundamental นักลงทุนนะครับ ควรวิเคราะห์เพิ่มเติมนะครับ เพื่อให้การเทรดมีความแม่นยำมากยิ่งขึ้น แล้วพบกับผมอีกครั้งนะครับ ในสัปดาห์หน้ากับช่วง The Next Move with Valetax ครับ